ฟังด่วนๆเลยครับคุณผู้ชมครับมาเก่อติดสถานการณ์แนวชายแดนของไทยเราประจำวันที่23ธันวาคมครับที่ต้องบอกเลยว่าฝน BM กลับมาอีกแล้วออรายงานล่าสุดครับเขาพระวิหารน,นั้นเดือดกันสุดๆณนะตอนนี้พร้อมกับ f 16ของไทยเราครับขึ้นถล่มถึง6ลูกฐานขาเมศแตกกระจายกันเลยทีเดียวพร้อมกับโซนกองทัพภาคที่1เองครับก็มีการล็อกเป้ายิงฐานกแกกเมื่อของขาเมศเนี่ยพินาศโวอดวายกันอีกแล้ว โดยเรื่องราวทั้งหมดจะเกิดอะไรขึ้นนั้นเดี๋ยวเรามาติดตามและเข้าเรื่องกันเลยครับคุณผู้ชมครับโดยเรามาเริ่มจากสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรากันก่อนที่ต้องบอกเลยว่าวันนี้ครับหนักมากถึงหนักที่สุดโดยเฉพาะแนวรบเขาพระวิหารครับขเขมรเนี่ยมีการระดมยิงมาอย่างหนักซึ่งตอนนี้เนี่ยก็ยังพบว่า มีการตอบโต้ก,กันไปมาระหว่างฝ่ายไทยเรากับฝ่ายเขมิเองนะครับก็ฝ่ายไทยเราเนี่ยมีการยิงแบบสนับสนุนรวมอํานาจบุ่งเป้าหมายทงางทหารของกัมพูชาที่เป็นภัยคุกคามต่อประเทศไทยเราทั้งในบริผาโมอีแดงครับช่องคานม้าขณะที่กัมพูชาเนี่ยก็ตอบโต้ด้วยจรวดหลายลำกล้องอย่างเบียร์พิเศษเนี่ยและก็ปืนใหญ่จำนวนมากเช่นเดียวกัน ซึ่งรัศมีของการยิงขมีน,นครับก็ถึงกับเข้ามาพื้นที่ฝ่ายไทยเราเนี่ยหลายระลอกเหมือนกันกระสุนบางส่วนครับตกใส่บริเวณอาคารบริการนักท่องเที่ยวจุดชมวิวภโมอีแดงใกล้กับอุทยานแห่งชาติเขาพระวิหารนะครับและก็ตลาดสินค้าชุมชนแบบเสียหายอย่างหนักมากคือขมีก็กะจะทําลายหนาที่มั่นเราเหมือนกันแล้วการชี้แจงออกมาของรับที่สองจากเป็นทางการนะครับกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเรานะได้เรียงมาตั้งแต่พื้นที่ช่องอันม้าก,กันก่อนนะครับช่องอันม้าเนี่ย ฝ่ายไทยเราครับปฏิบัติตามแผนเชิงรุกดําเนินการกวาดล้างทําการสถาปนาเสริมความมั่นคงณนะที่หมายที่ฝั่งเขมรเนี่ยเคยยึดเอาไว้ตรงนั้นอยู่เราก็กวาดล้างไปเบ็ดเสร็จน่าจะเกือบ100%ได้ แต่ที่มันพีคกว่าน,นั้นครับคือเขมรในบริเวณช่องอันมานั้นมีการย่องมาเอารถที่ทิ้งไว้หลังจากที่เราตีฐานแตกไปครับแต่ว่าไทยเราเนี่ยเห็นแสะก,กอดก็เลยยิงปรามก่อนที่จะเพ่นหนีมอเตอร์ไซค์ของเขมรครับกลายเป็นของฝากจากฮุนเซนกันเลยทีเดียวยังมีหน้าที่จะมาย่องเอารถโมไซค์อีกสําหรับทหารเขมรนะครับก็ขาดไปไม่ได้นะคือเวลาเขมรนี้เนี่ยไม่ได้เอาอะไรเลยนะครับคือวิ่งไปแต่ตัวปืนก็ไม่เอานะบางคนเนี่ยไปแบบไม่ใสร่รองเท้าไม่ใส่อะไรเลยครับไปแต่ตัวล้วนล้วนก็เลยทําให้เราครับสามารถยึดได้หลายวาายอออ่่่่งงงงไมจะเเเป็นรืข เรื่องของรถมอเตอร์ไซค์เนี่ยเยอะมากในบริษัช่องกันมาและก็ในโซนจังหวัดตราดน,นะครับที่กระเม่นทิ้งเอาไว้เป็นลายต่างหน้าต่อกันอีกพื้นที่หนึ่งครับที่กองทัพที่2รายงานออกมาครับก็เป็นโซนซัมแต่ววนตวน,ตวนภูพีสัตตสงพนุ่งปฐิติโสช่องตดเท่ารายงานล่าสุดครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยได้มีการใช้เครื่องยิงลูกระเบิดและก็ปืนใหญ่นะครับ รวมไปถึงใช้จรวด bm ยีนั้นดิงเข้าใส่แนวการวางกําลังของฝ่ายไทยเราซึ่งฝ่ายไทยเนี่ยไม่ได้นิ่งเฉยครับเราก็ทําการตอบโต้และก็ใช้ปืนใหญ่ยิงทาลายเป้าหมายได้หลายชุดเช่นเดียวกันคือจุดนี้เนี่ยสังเกตได้เลยครับว่ามันจะเป็นการรบแนวยาวมากนะครับซามแต่ดวนตวนภูผีสตโ์โสมพนมปสิธิโสซ,ซึ่งมันใกล้กับเขาพระวิหารนะครับขมนก็อยากจะรักษาจุดแข่งของพวกเขาเอาไว้เหมือนกันนะครับกับจุดนี้มันก็เลยเกิดแนวรบที่เป็นแนวยาวมากๆอีกจุดหนึ่งครับเป็นบนที่ผาไมยแดงกับหุ าการกระทบปัจจัยสอครับก็บอกว่าทั้ง2ฝ่ายเนี่ยมีการประทะกันเป็นระยะนะครับฝ่ายกัมพูชาก็มีการใช้ปืนเล็กยาวเครื่องยิงลูกระเบิดครับปืนไร้แสงสะท้อนถอยหลังและก็ปืนใหญ่มาตกบริเวณป่ายางบ้านสัมเมงและก็บ้านภูมิสรอนแต่ว่าฝ่ายไทยครับก็ได้ใช้เครื่องยิงลูกระเบิดหรือว่าปืนคอเนี่ยบวกกับโดนทิ้งระเบิดและปืนใหญ่ทําการยิงต่อต้านปืนของเขมรยังรวมถึงยิงตัดเส้นทางส่งกําลังมารุงของฝ่ายกัมพูชาด้วยกับจุดนี้ส่วนอีกจุดหนึ่งครับก็ไล่มาตั้งแต่ภูมะเขือพลานนนหิน8ก้อ ซึ่งฝ่ายกัมพชาครับได้มีการยิงจรวด BMD 21เข้ามาตกบริเวณยอดภูมะเขือด้วยนะครับแล้วก็บริเวณบานหิน8ก้อนหลายนัดเลยโดยฝ่ายไทยเราครับก็ตอบโต้ด้วยการใช้ปืนใหญ่นอกนั้นเนี่ยยังมีการตรวจพบโดรนขนาดใหญ่บินจากท่านภูมะเขือครับไปยังผามอยอีแดงในความยาวเนี่ย1.5กิโลเมตรส่วนอีกจุดหนึ่งก็เป็นพื้นที่ปราสาทคนานะครับฝ่ายเราเองก็ ดำเนินการสถาปนาวความมั่นคงดัดแปลงที่มาแนแข็งแรงครับและก็ตึงกําลังในพื้นที่เช่นเดียวกันส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับไม่พูดถึงไม่ได้ก็เป็นพื้นที่ปราสาทตาควายครับก็มีรายงานเพิ่มเติมครับว่าฝ่ายใทยเรานั้นได้มีการดาเนินการพิสูจน์ทราบกวาดล้างสถาปนาวความมั่นคง และวางตึงกาลังตามแนวที่หมายแต่ว่าฝ่ายกัมพูชาเนี่ยยังคงยิงจรวด BM21 ครับเข้าใส่ฝ่ายเราบริเวณเนินสามาสูในกตาควายซึ่งทาให้กําลังพลของเราเนี่ยบาดเจ็บ1น,นายแล้วดังกระพัะที่2เองครับก็ได้ออกมาเปิดเผยว่าตรวจพบระเบิดทุ่นระเบิดจำนวนมากในบริเที่เนิน 3. ามเลยซึ่งก็สะท้อนภาพการรบสมัยใหม่เลยครับแม้ว่ากองทัพไทยเราเนี่ย จะเข้าควบคุมและก็ยึดได้ที่หมายแล้วแต่การปฏิบัติทางทหารเนี่ยไม่อาจเดินหน้าได้อย่างรวดเดียวกับเนินสามหาศูนย์ก่อนหน้านี้เราใช้เวลาถึงประมาณโอ้โหเกือบ10วันเหมือนกันเนื่องจากสนามรบนี้ครับเต็มไปด้วยทุ่นระเบิดทําให้การรุกคืบเนี่ยมันก็เป็นไปอย่างเชื่องช้าแม้ว่าเราจะได้เปรียบในเชิงพื้นที่แล้วก็ตามอันนี้เป็นในโซนของเนิน0มานะครับมีสนามทุ่นระเบิดและก็กับระเบิดสแสวงเครื่องเนี่ยจำนวนมากที่ถูกฝังดินเอย่ยซ่อนพรางไว้ใต้ดินเอย่ยเป็นเลเลี่ยมของ,ของเขมรเองนะครับพอเร วางการระเบิดวางระเบิดแสวงเครื่องไว้หมดเลยอย่างที่ผมบอกนะครับสถานการณ์ตอนนี้แนวรบของพระวิหารน่าจะดุเดือดที่สุดในทซงของทัพที่สองเพราะในภาษาตาควายเนี่ยเหมือนขอมิ้นเองก็เอายากแล้วนะครับการจะปีนป่ายขึ้นมาเนี่ยมันเป็นเรื่องยากมากแต่ว่าในแนวรบของพระวิหารนั้นขมิ้นยังต่อกรกับเราได้อยู่เพราะเขาก็มีพื้นที่สูงอยู่เหมือนกันซึ่งจุดประทัดหลักของแนวรบนั้นเนี่ยก็น่าจะเหลือจุดเดียวนะครับห้วยตา,มมาเรียโดยลักษณะนเนี่ยเป็นร่องน้ำครับที่ไหลระหว่างภูมะเขือกับเขาพระวิหาร ลงไปในพื้นที่ช่องคานม้าผ่านวัดแก้วนะครับซึ่งีือว่าจุดนี้เนี่ยเป็นส่วนหนึ่งของพื้นที่ทับซ้อน4.6ตารางเมตรที่ขมรนั้นกินเราเข้ามาโดยหลังจากที่ปัะรอบไปแล้วนะครับเราสามารถยึดเดินภูมิเขือได้เนี่ยยาวไปถึงช่องโดนเอายาวไปถึงพลานหิน8ก้อนบวกกับเราคุมล่าสุดเนี่ยเป็นช่องตาเท่ากับเขาสัตต o s เท่ากับว่ากัมพูชาครับก็ได้เสียดีบนในการควบคุมพื้นที่แถบนี้เกือบทั้งหมดนะเพราะว่าไทยเราครับก็ยึดจุดที่ได้เปรียบในทางยุทธวิธีเอาไว้ได้แล้วซึ่งหลายกรณีเลยคร แต่ว่าการกลับมารอบนี้ของเขมรครับพยายามจะตีภูมะเขือและก็โซนพลาหิน8ก้อนโซนหุยตามเรียก็เรียกว่า เป็นแนวเดียวเลยที่กัมพูชาเนี่ยเป็นฝ่ายรุกแล้วไทยเราเป็นฝ่ายรับคือตอนนี้เนี่ยเสียเกือบทุกแนวแล้วถ้าเกิดได้นับรวมกับรัปดาที่2เนี่ยก็น่าจะเหลือเนินเดียวที่ขมรได้เพียบครับก็คือเนิน745หในบุริช่องบกที่ดูเหมือนยังไม่มีความคืบหน้ามากเท่าไหร่เพราะขมรสระนาที่มันแข็งแรงเหลือเกินบวกกับจุดนั้นเนี่ยมันเป็นเส้นทางที่เราเองยังตัดถนนเข้าไปไม่ถึงนะครับแต่ว่าขมรนตัดถนนถึงแล้วเราเนี่ยเดินข้ามไปเป็นวันนะไปยังเนิน745ครับถือว่าไกลามาก จุดที่เหลือนั้นไทยเราก็ผลักดันกัมบ,บูชาสําเร็จก็น่าจะเป็นสาเหตุนี้นะครับที่ขมรเองก็เลือกที่จะโจมตีจุดนี้ของเราอย่างหนักแนวรบเขาพระวิหารนะครับไม่ว่าจะเป็นภูมิมะเขือเอ่ยห้ยตามาเรียเอ่ยพรานหิน8ก้อนเอ่ยผามอยแดงเอ่ยเนี่ยขเมรจัดหนักจัดเต็มมากๆนะช่วงนี้ซึ่งก็ต้องให้กําลังใจพี่น้องทหารเราเหมือนเดิมนะครับก็เราอาจจะตีแตกแล้วก็ยึดครองแบบทั้งแนวได้เลยทั้งวัดแก้วแนวรบเขรา,าวิหารแบบเนี้ย มันก็จะได้เปรียบแล้วขเมศก็ไม่น่าจะปีนป่ายขึ้นมาได้อีกนะถ้าเกิดว่าเรายึดจุดนี้ได้แต่ขเมนก็ทุ่มเทส,สัมักำลังทั้งหมดเหมือนกันนะครับมาลงที่จุดนี้จุดเดียวโดยก็ต้องรออัปเดตความคลืบหน้ากันอีกรอบนึงนะครับต้องผ่านวันนี้ไปให้ได้ก่อนเพราะขเมนโจมตีไทยเราอย่างหนักไม่งั้นเอสครับไม่ถล่มถึง6ลูกอย่างแน่นอนเอาแล้วมาตามต่อกันอีกจุดหนึงพื้นที่1กันบ้างครับมาพูดถึงกองทัพภาคที่1 เรียกว่าเราอดูเดือดไม่แพ้กับกองทัพปที่2เลยครับเพราะสถานการณ์ตอนนี้กลายเป็นว่าเราได้มีการสูญเสียวีรบุรุษอีกหนึ่งคนครับในพื้นที่บ้านหนองจานโดยทั้งสองฝ่ายไทยแล้วก็เขมรนั้นยังพยายามแย่งชิงยึดครอง3พื้นที่สําคัญเอาไว้อยู่ซึ่งรายงานอย่างเป็นทางการจากกองทัพปที่หน่1ครับก็ระบุออกมาว่าในพื้นที่บ้านครองแผงอรเบอตาปยาครับฝ่ายกัมพูชาเนี่ยดำเนินการสถาปนาความแข็งแรงของที่มั่นและก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับด้วยปืนใหญ่บวกกับอาวุธเล็งตรงปืนเล็กและก็ใช้ BM เยิงตอบโตมาาาายยังงฝฝ่่่เรซึย ก็มีการใช้อาวุธยิงสนับสนุนเช่นเดียวกันและทำการตอบโต้ตามสถานการณ์เพื่อควบคุมพื้นที่ส่วนบ้านหนองยากแก้วตอนนี้ับฝ่ายกัมพูชาก็ดําเนินการเสริมความแข็งแรงของที่มัน่นซึ่งฝ่ายเราครับก็มีการใช้อาวุธยิงสน,สนับสนุนเพื่อควบคุมพื้นที่เหมือนกันและเตรียมสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับรวมไปถึงตอบโต้ตามสถานการณ์ตอนนี้บ้านหนองยากแก้วก็รู้สึกเหมือนจะมีความคืบหน้ามากกว่าเดิมก็เตรียมที่จะสถาปนาแนวที่มั่นตั้งรับแล้วก็ตอบโต้ตามสถานการณ์ก่อนหน้านี้เนี่ยเราเหมือนจะ ยังไม่บิดเสร็จแต่ว่ารอบนี้น่าจะเข้าไปได้อีกรอบหนึ่งและก็สถาปนาที่มั่นอยู่ก็ต้องให้กาลังใจกับบ้านหนองยากแก้วนะครับอีกจุดหนึ่งพื้นที่บ้านหนองจานครับรายงานล่าสุดออกมานั้นฝ่ายกัมพูชาเนี่ยเสริมความแข็งแรงของที่มั่นซึ่งฝ่ายเราก็ใช้อาวุธยิงสนับสนุนครับเพื่อควบคุมพื้นที่โดยในวันนี้เนี่ยกองพลังบุรพาครับได้ปฏิบัติการโจมตีต่อเป้าหมายทางทหารฝ่ายกัมพูชาในพื้นที่ปอยเปตจำนวน2แห่งด้วยกันโดยสามารถยิงทะลายอาคารที่ใช้เป็นฐานปฏิบัติการและก็เก็บอาวุธกระสุนนนนซึ่่่่่่งงงถืออออออวาาาาาไไมมมีีีพพลเเเเรรรััักกกศยยยยูคคคคดด้แแขบิท เป็นอาคารที่รวบรวมบุคคลข้ามแดนก่อนจะแยกย้ายส่งไปทํางานสแกมเมอร์ซึ่งฝ่ายกัมพูชาเองครับก็ได้แปลสภาพเป็นฐานปฏิบัติการทางทหารโดยอยู่ห่างจากจ,จุดผ่านแดนถาวรบ้านหนองเอี่ยนตะบนท่าข้ามอำเภออรัญเนี่ยประมาณ2กิโลเมตรอีกจุดหนึ่งครับก็เป็นอาคารฝั่งตรงข้ามวัดวังมนตะบนท่าข้ามอำเภออรัญเดิมทีครับเป็นอาคารในการจัดทําบัญชีมาแล้วก็กลุ่มสแกมเมอร์ด้วยซึ่งก็ได้แปลสภาพเป็นที่เก็บอาวุธเก็บกระสุนองฝ่ายกัมพูชาแล้วจากการตรวจสอบครับก็พบว่า คนซุบยิงของฝ่ายกัมพูชานเนี่ยอยู่ตรงพื้นที่นั้นอีกด้วยเราก็เลยยิงไปถล่มไปนะครับแต่ไม่รู้ว่าถล่มเนี่ยมันจะแรงหรือเปล่านะเพราะดูจากรูปภาพก็เป็นรูแบบแบบไม่ใหญ่เท่าไหร่นะครับแต่น่าจะสจร้างความเสียหายให้กับโซนนั้นของกัมเม็ได้เป็นอย่างดีนี่เหมือนเป็นการยิงเตือนก่อนนะครับแล้วอีกหนึ่งรายงานนะครับก็คือไม่อยากจะรายงานเกี่ยวกับเรื่องนี้กลายเป็นว่าในพื้นที่หนองจานนะครับ กำลังพลของไทยเรานั้นถูกโจมตีขณะออกลาดตระเวนในพื้นที่ครับส่งบลให้เสียชีวิตหนึ่งนายครับและก็บาดเจ็บอีก4นายโดยขมิก็มีการรอบซุ่มจมตีไทยเราอยู่ขณะที่เราออกลาดตระเวนนี่แหละครับเป็นสิ่งที่เราไม่อยากสูญเสียเลยกับฝั่งของบ้านหนองจานบ้านหนอยงยาแก้ว แต่ก็หลีกเลี่ยงไม่ได้ครับกับก,บการรบในรอบนี้เนื่องจากขมเขมรก็น่าจะคุ้นจินบื้อที่แล้วก็เตรียมการเป็นอย่างดีอยู่ขนาดว่าเราเนี่ยทำลายฐานที่มั่นทําลายคลังอาวุธต่างๆได้หลายจุดเหมือนกันนะแต่ขมเขมรก็ยังสู้ยิบตาแบบนี้ผมเชื่อว่ามันอาจจะไม่เป็นงานง่ายสาหรับกองทัพที่หนึ่งเท่าไหร่แต่ก็เชื่อว่าเราจะสามารถยึดพื้นที่คืนได้กับบ้านหนองจันทร์หนองยาแก้วแล้วก็บ้านคลองแผงอำเภอตาพยายังไงก็ต้องส่งแรงใจแรงเชงให้กับพี่น้องทหารไทยเราในแนวหน้าด้วยนะครับต้องเฝ้าระวังอย่างใกล้ ราอุร้อนแดงอย่างต่อเนื่องส่วนพื้นที่กองทัเพเรือจังหวัดตราดครับก,ก็เป็นสีเขียวเลยครับควบคุมพื้นที่เอาไว้ได้เกือบทั้งหมดทัเพเรือก็ไปก่อนเพื่อนเะครับเพราะว่าข้ามีน,นั้นแตกกระเจิงไปหมดแล้วซึ่งนี่ก็เป็นเรื่องราวอัปเดตเกี่ยวกับสถานการณ์ล่าสุดตามแนวชายแดนของไทยเราในรอบเย็นของวันและหากคุณผู้ชมชอบการอัปเดตเรื่องราวแบบนี้ครับก็อย่าลืมกดไลค์กดซับสไครต์เป็นกําลังใจให้กับผมด้วยคิดเห็นอย่างไรกันบ้างคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยจัดหนักจัดเต็มกันได้เลยเจอกันใหม